ไอ้เนี่ยเพชรเจ้าพอดีอายุเท่าไหร่
18 ปีค่ะ
18 ปี
มีผัวหรือยัง
ยังค่ะ
แจ๋ว
อยากได้ผัวบ่
อยากได้ค่ะ
เด็ดขาด
มันจังแน่นอนลองมึงว่าบ่อยากได้ที่ล่ะฟ้ามือกูสิร้อยล้มบาดกกหูมึงอ่ะ
เอ้าลอยล่มไปอัดกหูเขาอย่าง
ไปฮอดบ้านพักแท้ที่มันสิรับสินอนจังไดอีจังตอบจดหมายเพราะว่าสอดเศร้าปัดเนี่ย
เอ้าเขาเขียนมาก็สิตอบตัวเนาะ
ตอบแล้วมันตอบถือกับใครที่ล่ะ
ถือ
มันเขียนลงไปได้จังไดรักพี่เจิงเจิงอ่ะ พอมึงตีผ้าวานะ มันต้องรักพี่จริงๆทำผู้เกิดก่อนนี้
เจ้าละเสียมารยาทไปแอบบงเขา
ไม่ได้แอบบางอย่างได้บอกเขาผิดโอ้ยตัวหนังสือห้าขบซ้ำนี่ซ้ำพุ่นมึงเหลียวเห็นนี่ล่ะ
มึงเขียนอย่างสะเดลีนบ่
ค่ะ
ปฏิเสธบางทีมันจะเน่าในใส่สตึกอ่ะ
เอาหัวใส่อายหอดหัน
อายแล้วผู้บ่าวแห่งหลายเห็นบ่นั่นน่ะ
เป็นยังจะเขียนจังสั้น
ผู้บ่าวซื่อเจิงค่ะ
ผู้บ่าวซื้อเจิงไอ้แขวเจิง หัวตรงหัวสักลัน
ผู้บ่าวซื้อเจิงทีละโอ้ เจิงเจิงเจิง ขอโทษลาผู้เฒ่ามันสายตาพอดี
เฮ้ย
จักเป็นหยังเถ่าหม้อต่อโอ้ยกูละปวดหัวน้ำ หาคุยแล้ว
ไอ้แดมเห็นเจ้าพอดี อายุเท่าไหร่
17 ปี
17 ปี
อีนี่ยังอ่อน
ขึ้นจากได้ผัวบ่
ขึ้นแน่อยู่
โดน
เอาผู้นี้เอาบ่ได้ดอกพ่อ
เอาโหลดเป็นหยัง
เพราะว่าน้องสาวผมครับ
งั้นก็
น้องสาวผมครับนี่
น้องสาว
ครับ
หวัดดีพ่อลุง
ไป บ่ถามอีกหรอกพี่น้องอันยืนถ้าออกมาเต้นเสลายอยู่นั่นก็มันเป็นสาวบ้านนาเฮืองมันบ่ต้องใส่
แม่นอยู่ตามหมอเมาอับบาง
ถามไปเจอสาวบ้านนาเฮืองอีกอันสาวบ้านนาเฮืองนี่มาเต้นอยู่เพชรพิณทองนี่จักคน
18 คนพ่อ
18 คน
โอ้18 คนมาไม่ยังน้องมาไม่ยัง พี่ห้องแห้งเอง
เอาไม่ยังล่ะ
ลูกน้องผม
ลูกน้องไปยัง
มันคิดว่าเป็นลูกพี่ถือลูกมันพากันแลนออกมาเลย
อ๋อมันสิออกมาอย่าง
ออกมาซอยลูกพี่เขาตอนเขาห่วงไหม
อ๋อนี่ลูกน้อง
ครับครับครับ
แมนแมนสันเขาหูนิสัยลูกพี่เขาดี
ครับ
ไปใส่กวนแต่เกือบเขา
ทำไมขายหนาจากของน้องหนวดเมื่อจะนึงรับน้ำบอกเขาสอวะ
นั่นเรื่องมือได้ไปรัดอายุของไอซียู
สามรอบพ่อหับขึ้นเบิ่งเอา พอกล้วยผูกข้อแจไปขึ้นหมาถึงนะหมอจะขึ้นเบื้องหลังมาไล่หมด
บอหูละละ โอ้ นี่อยู่บ้านพิเชษนาหวานนี่ อำเภอสว่างแดนดินคนเรียบเรียงเสียงประสานประจมเพชรพิณทองเดี๋ยวนี้11 คนครับอยู่น้ำเรา
ดูลูกหนวดที่เป็นคนมันเสียงยัง
ไม่ละ
น้องพี่ห้องแห้งเองมันลืมข้าว
โอ้ย
สิมาซอยกูไหวบ่จนในส้มปีกหนีบอกปอบหนึ่งอะ
เดี๋ยวเอาตัวพี่
โอ้ยไม่หลายตัวก็บ่บอกเขา
ลองมึง ดังอยู่
น้อยๆก็เฮ็ดเป็น
เขาเทสเสียง
มีการ น้อยๆเก่งเส้นใหญ่ขึ้นมาสิบ่
ไว้ เอาไปตัวทีบเด้อ ห่วยเขาเทสเสียงยังวะ
เสียมันเฮ็ดหยัง
ห้องเพลงเนี่ย
ห้องใส่หยัง
ใส่ไม้เนี่ย
กำไม้ยังสั่นมาสิดังเฮ้ยเอาไม้ออกจากเขตปริมณฑลนั่น
เนี่ย ดังกว่านี้ตัว
เอาออกมันเขตหัวหามได้น่ะ
เขาบ่ห้ามเขาถนัดแนวนี้
บ่
แล้วแต่ผู้ถนัดถือไม้ ห่วยเห็นบ่อีนางศิริวัฒน์ออกมาสวัสดีแม่เอาบอง บองผู้โอนขแมรบานบมือดนตรีเพชรพิณทองมันยากอ่อนเขาบอกไป เขาถนัดจากสี่เขาสิบางเดี๋ยว
แสดงว่าไอ้นางนั้นมากองก้นเนาะ
ปล่อยดีเด้
ใส่หัวมัน
นี่
ใส่ก้นมัน
นี่
เอาขึ้นนั่นก็เป็นกองก้นนั่น
เอาลง
เอาก้นลงกันนะก้นไปแลกคางมันข่วงก้นบ้าที่ ข่วงก้นละประเทศไหนมี
เจ้าว่าให้ยังสั่น
จักแล้วเบิ่งวิธีจะไม่บ่แม่นที่มาจับอยู่เลาะจังซี่ มันต้องจับจังซี่
คือจับจังสั่น
โซ่แหวนหน่อย
เขาบ่มีแหวนโซ่อย่ามือซ่าเขาถนัดได้ยังสั่น
เฮ้ยไม่ อีตุกตา เอาไม่มา
เอ๊ะบางนี่ไปกำห้นน้ำเขาแท้ๆ
ข้างในกำแล้วมันสิอยากว่างทีบัดนี้ น้อยๆทำเป็นอยากกำมันสิออกเหลืองตายแล้ว
เขาเสียไปไว้ ให้ผู้อื่นเอามาห้องเอามา
บอกโลกบอกร้านเขา
ออบไว้ เดี๋ยวเปลืองทานข่อย ต้องมีการออบไว้ เอามาออบอีก
สวได้ยินแต่ความน่ะ
เป็นยัง
คำมาออบคำเดียวก็เสีย 2,500 มาขึ้นน่ะ
เอาสมาสิเสีย 2,500 ทานก้อนหนึ่ง18 บาท
มันบ่แม่นทาน
ไม่ยังสั่น
เรียนดนตรีเลิกหิวเว้ย งางไปหอดดาบก็ท่านถึงเก้าอี้พี่ออฟไหมพะนะ
อ๋อ
ห่วยออบกรอบตัวหิวเข่าวันนี้วะ พอจะโดนถือกระเป๋าหน่อยออกมามองหน้าทำไมเสียเวลาเรียกแท็กซี่มาเลยปัญหา
อ๋อ
เมียข่อยด่าข่อยจักเสียงขึ้นจักเสียงลงทั้งสุกห่มลุกคุกขั้น
เออ
ด่าปันด่าน่องมันวะกระเทินแล้วกับเปียมาหักงานมาบวมรถถอพี่ปอบปะนะ
อ๋อ
แม่นความล่ะ
จะว่าจังไดล่ะ
ข่อยก็บ่ตอบแล้วเฮาผิดเขาแล้วเนาะเฮาก็นั่งเสยหาว่าเฮายิงวะนี่แหม่
เอายิงยังไง
เฮ้ยนาน
มาจังไหนมายิงตายมึงแท้คนละว่าซั่น
ถามก็บ่เว้าติ
มาขั้นทางสวงข่อยบุบเลยเว้ย
เอาแน่
เออ
มันเจ็บข่อยก็เออก็ว่าแต่ละเถียงติแล้วว่า
เออ เนี่ย เพิ่นว่าเถียง
เอา
มันลำบากแต่เจ้าไม่ได้
บ่ปากก็ว่ากู ยิง
เออ
เออก็ว่ากูเถียง
เออ
เดี๋ยว
ห่วย
ไงขึ้นมาจะเห็นหน้ากันตัวละวะ
เมียนี่เนาะ
แม่น
ลูกคนละพ่อละแม่เขาก็มาผูกแขนใส่กันว่าเป็นผัวเป็นเมียนี่ตัวละวะ
แม่น
อยู่กับอยู่น้ำกันแบบเอาเปรียบเอารัดไฟจะนำสกุลกูทั่ววะสัน
เอ อ
เจ้าก็หูจักนิสัยข่อยตัวเอา
โอ้
โหอายโห
ข่อยมันคือคนมือเหิงล่ะ
เด็ดขาด
บ่คือคนนี้ยามศูนย์
โอ้ยลูกตึงตังขึ้นมาก็
ฝ่ามือใส่เลย
ใส่แว่นขยายลงเฮือนเฉยเลยเว้ย สตาร์ทรถแล่นพูนมันถือขอนละทางพูน
บ่ผิดเขา
กูตายซื่อๆกูบ่มุมมือนั่งนี่นะตอน
เออ
ไปเสียทางเส้นไม่ก็น่ามัน
เออหนี
อวยหนารถที่ก็เหยียบจวดเทียเดียวแต่ละหัวรถสวยว่านปลาไหลว่ะ
เอาคือสวย
คือสวย
เอ้าเขาก่อตึกบ่ทันได้แล้วนะทางเขาอยู่รถแกอิฐบอกผ่านไปพา
โอ้ ยแล้วเจ้าขับเขาไปยัง
โอ้ยใส่แว่นตาขยายเหลียวเบิ่งวามทางเส้นใหม่
เสียดายรถได้บัตร
โอ้ยแต่เสียดายถือเขาจอไปถึงจอดกัน
อยู่รถน้ำไปหั่นน่ะ
ห่วยเฝ้าไปเอาออกมาไฟนั่นเขาเสียมายืดเด้
อุ้ยไฟแนนซ์บ่มีดอกเขายุบเขายกเลิกบ่แห้งแล้วหรอก
เขาเลยถือโอกาสมาส่งงวดเลย
ศูนย์ไปเลย
โอ้
ฮอดบ่ดาวซ้ำเลยล่ะบ่มีเงินดาวเลย
นั่นเห็นบอกเป็นตัวของเขามา
ใส่แค่เด็กสิ
หัวบ่
สร้างหัวมเจาะว่า ก็เลยซื้อแว่นนั่นไม่มาใส่
ใครแน่
เสื้อขาดอีก
เนี่ยเอาไปใส่เสื้อสมอง
ใส่นานี่ละว่านเจ้าของยางเครื่องทางถอดแว่นตาเนี่ยจะได้ยางขั้นหัวเขาเอียงไปเสีย
โอ้หักขันหัวไปเลยโอ้ยของกูแล้วสันแว่นสายตาเอียง
เอามันบ่คือกันติ
บ่แล้วโอ้ยจะไปซื้อซุ้มที่ซุ้มหาแว่นตาต้องไปวัดในแม่
ไปอยู่ตัวไปวัดไปเรียนน้ำหลวงพ่อกล้วยกับหลวงพ่อไหว
โอ้ยมันคนละวัด
หลวงพ่อกล้วยอยู่วัดป่าหลวงพ่อไหวอยู่วัดบ้านหลวงพ่อกล้วยเป็นพระธุดงค์ต้องโอ้ยเจริญรุ่งเรืองจะไม่เห็นเรื่องวัดเล่าไหมอยู่หลังโรงเรียนนั่นไหมเห็นหลังตลาดนัดโคกระบือไหมตลาดนัดโคกระบือเขายกเลิกเลยล่ะเขามีเมื่อสัญญาแล้วนะเชื่อว่าหลวงพ่อไหวแต่เราเป็นหนุ่มเนาะจำพรรษาอยู่อันนั้นวัดบ้านบางนาผาเทศยังดีดีเลย
คือเป็นลักษณะ
พากระเทย
เขาไม่ได้เว้าเรื่องวัดว่าอารามพระสงฆ์ของเจ้า
ยัง
เว้าเรื่องไปวัดสายตาประกอบแว่นสายตาสั้นก็ใส่แว่นตาเรื่องหนึ่งสายตายาวก็ใส่แว่นตาเรื่องหนึ่งสิตัว
โอ้ยพอเป็นแต่เปลืองแว่นเท่านั้นเนี่ย
ไม่เปลืองให้ยัง
สายตาข่อยมันบ่ระดับเดียวเว้ยคันว่าเงาก็เงาโพดเว้ย
เงาไปไหน
มื่นตาขึ้นเห็นหอดเชียงใหม่พุ่นแหน่
มาสั่นเด็
คันสั่นก็เห็นคนตาเจ้าของเลยแหม่
โอ้ยตาบ่มาตรฐาน
โอ้ยข่อยบ่กล้าไปดอกข่อยย่านเขาคุ้มวัดสายตาเขาเลยใส่หลานไปซื้อให้
เอาเนี่ยไผล่ะ
ให้มึงหมด
อายุจักปี
6 ปี
โอ้ยเด็กมีหลานใส่ไข่แดงอยู่ดอก
ใส่ง่ายง่าย
น้องไอ้ผมไป
ใส่ง่ายลาไปซื้อแว่นตามาให้ลุงเนี่ยครับประสัน
น่ะไว้เป็นยัง
เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อครับประสันมาเขาแล้วญาติเงินท่อนกันครับเอื้อยว่ะ
เอา
โอ้ย
สมพอมันมีเงินท่อนเด้อมันไปซื้อแว่นเด็กน้อยมา
มันสิใส่ได้ให้เขาไปเปลี่ยน
เปลี่ยนจังได้บ่มันขายหอดที่ได้รู้บ่
โอ้เจ้าจะบอกคือพี่บ้าอะไรไอ้ห่านบางแง่บางเตะเขานอนในหันห้องแอร์พอดี
มันซื้อรถอยู่ตัว
เซ็ตเลยบ่เนี่ย
มันสิอยู่ไปใส่แล้วป่านนี้
ไปขายพูดอ่ะงานมะขามหวานเพชรบูรณ์พุ่นอ่ะ
เอามันสิขึ้นเขาได้
ขึ้นไม่ได้ก็อาศัยเกาะรถพ่วงเขาขึ้นไปเอา
อันนั้นปัญหาลงเด้
ตัวไผตัวมันแล้วไปเนาะ
สั่นใส่ใส่
ก็ไปประกอบเอาไหม
จะไปเปลี่ยนเถอะใส่มันแล้ว
พี่น้องหัวยังครับ
โอ้ยจะมันตื่นตอนให้ลงกันไว้ให้เอาจอยจะเป็นคนสิจับบ่
จับไอ้จับโอ้ยใส่แว่นตาเขากันสมาคือแท้
อ๋อคือเป็นเพื่อชีวิต
คือหนูซิ่ง
ลุงหัวเห็นก็เจ้าร้องก็ดิ้นใส่มันไม่รุ่นนะโลดเว้ย
คนเราต้องทำจิตใจล่าเรื่องเบิกบานอยู่เลยมันจังบ่เฒ่าไงมันเฒ่าก็เฒ่าแบบมีชีวิตชีว่า
แบบไหน
เฒ่าเป็นตะฮัก
เป็นตะฮัก
เคลื่อนเฒ่ามักน้ำเต้า
เฮ้ย
แบบไหนเลย
เจ้าบ่เห็นติดอยู่หลังคาเรามันเครือแห้งเครือตายแล้วก็ยังบ่มียุบปุ่งปุ่งอยู่คือ
ถูกว่าสดชื่นตลอดหลายเทียจะได้แห่งดีเนาะ
มันต้องแบบนี้เพ่งแบบเฮฟวี่ล็อกมันด้วยล่ะ
เฮฟวี่ อาวจ่อย บ่ไหลเปียง
จักแล้วอ้าย
มันกินส้มปลาน้อยสิ
ย่านอยู่ ย่านอยู่
มันกินนี่นะ ฮู้จักว่าของผิดอยู่
โอ้ คือได้คู่เต้นดีแท้วะ
ไอ้เธอนั้นคือนางแมวแม่ใหญ่วาด ไอ้เธอนั้นคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ แต่ชอบกินปลาขอนเป็นอาหาร แล้วเจ้าก็คลานไปกินแมงจีนูน ไฟคือเขียดอีโม มารับตัวเธอ ไปไป
ไปไสหลอย
ไปขึ้นสวรรค์จะเถิดที่รัก ฉันจะทำให้เธอ ไปไป
ไปไสอีก
ไปขึ้นสวรรค์จะเถิดที่รัก ฉันจะทำให้เธอ เวลาแก้ผ้าออกแล้ว
แยก แยก แยกว่ะ จังซี่แหละวงดนตรีแนวนี้ข่อยบ่อยากให้เล่น เต้นนำกันอยู่ดีๆ เหยียบตีนกันก็มีการตีกันขึ้นนั่นตัวล่ะ ตีแบบบ่มีกติกา ข่อยบ่มักนิสัยว่ะ ล้มแล้วห้ามซ้ำ ฮู้จักบ่ ปอบตัวน่ะบ่เป็นมวยก็ซ้ำมาเล่นกับเท่านี้แท้ ฉายาดังคือสิตายตัว
ฉายา
ไปไสเขาว่าฮู้จัก
ฉายาวางใดอ้าย
สอมักยัน